เอาละครับทุกคนครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับในวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม จี ที เอ Morgan City นั่นเองนะครับซึ่งท่านผู้ชมน่าจะเห็นตามปกคลิปแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะเป็นอีเวนต์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาใน จี ที เอ Morgan นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่นะครับมาดูพื้นหลังครับ background โอ้โหอย่างสวยนะครับผมเป็นเอ่ออันนี้อะไรอันนี้จะเป็นคองนะแล้วก็อันนี้เป็นก็อดซิลล่านะครับที่เป็นเหมือนจะเป็นหนังใช่ไหมเป็นหนังภาพยนตร์ตอนนี้ที่มันกำลังดังอยู่ไอ้ก็อดซิลล่าปะทะคองอะไรเงี้ยใช่ไหมท่านผู้ชมเคยดูหรือยังส่วนผมเนี่ยไม่ไม่ได้ดูเลยนะครับเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับก่อนจะไปรับชมยังไงฝากกดไลค์และก็กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับเอาล่ะเราก็เข้ามาในเกมนะครับแล้วก็ให้กด H นะหรือว่าทับ จี พี เอส ก็ได้เอาที่ท่านผู้ชมสะดวกนะครับ <laughs> เราก็ไปที่รายชื่อสถานที่นะครับแล้วก็ให้เลือกไปตรงนี้เลยนะครับสีเหลืองๆอีเวนต์นะครับอ่าแล้วก็มันจะมีซึ่งสถานที่เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมมีลานกิจกรรมมีอะไรเงี้ยนะฮะพอกดลานกิจกรรมปุ๊บนะครับมันก็จะส่งเรามาที่นี่ <laughs> นะครับให้เราขี่รถมานะครับนี่มาที่นี่เลยนะครับคือผมจะเล่าอย่างนี้ก่อนว่าก่อนที่ผมจะมาเนี่ยเอ่อผมหลุดไปประมาณ สองสาม รอบนะครับเออไม่มั่นใจว่าเอฟเฟกต์มันอลังการเกินหรือเปล่านะท่านผู้ชมหลุดเหมือนกันไหมโอเคก็จะเจอกับลิงเนี่ยลิงกิงคองแล้วเนี่ยคองนะกับก็อดซิลล่าเนี่ยกำลังสู้กันอยู่นะโคตรเฟีย เฮ้ยตกด้วยเราต้องกระโดดใช่ไหมเนี่ยผมไม่ทันได้มองนะทุกคนโอเคไปจะไปเริ่มกันใหม่นะ โอ้ยเริ่มมาเราก็ต้องกระโดดข้ามหินกันแล้วอ่ากิจกรรมน่าจะอยู่ด้านในนะครับนั่นไงมีคนอยู่เต็มเลยนะ อาจจะหลุดเพราะว่าคนเยอะด้วยก็ได้นะครับเป็นกิจกรรมมาใหม่อะเนาะ ใครใครก็น่าจะมาฟาร์มกันนะครับเข้าไปด้านในกันเลยเดี๋ยวเราไปไล่กันทีละอย่างเลยนะครับก็สถานที่นะก็คือทำมาแบบสมจริงมากสวยงามนะครับเรื่องตกแต่งแบบเนี่ยมอร์แกนเขาจัดเต็มอยู่แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูจุดแรกตรงนี้แล้วกันนะจุดแรกของรางวัลนะครับนี่เลยมีหางก็อดซิลล่านะครับลองดูนะเดี๋ยวผมขอลองติดตั้งดูก่อนนี่หางก็อดซิลล่าเป็นประมาณนี้เลยครับว่าหางแปลกๆนะ <laughs> สงสัยจะคิดไปเองนะครับลองดูเขาเขา monster ด้วยอ่ะเขา monster โอเคประมาณนี้เลยแล้วก็ลิงยักษ์ติดหลังนะแสดงตัวอย่างโอเคมีลิงทำมันจะน่ารักเลย อ่ะอันนี้เป็นหมวกนะครับเฮ้ยหมวกนี้เท่นะครับมีปีกแบบกระพือปีกด้วยมี Blue Dragon นะครับ มังกรอุ้ยอันนี้สวยนะครับให้ feel แบบอะไรอะ Dragon City เหรอ <laughs> อันนี้อะไรอันนี้เป็นหมวกนะครับโอเคเรารีวิวของตกแต่งก่อนนะเผื่อใครที่แบบเล็งอยู่ว่าจะเอาอันไหนนะครับ Banana Hat นะครับหมวกหมวกกล้วยนะครับโอเคเข้าใจได้นะเป็นอาหารลิง แล้วก็อันนี้ อะไรโอ้เป็นก็อดซิลล่านะตัวเล็กๆเป็น robot นะมันเป็นก็อดซิลล่า robot นะต่อไปเป็นลิงเผือก ด่ากันไหมเนี่ยลิงเผือกอะ <laughs> นี่ลิงเผือกประมาณนี้เลยแล้วก็เอฟเฟกต์สายฟ้านะครับแสดง มันแสดงไม่ได้นะ มันน่าจะขึ้นอยู่เนี่ยที่ตัวเนี้ย อันนี้น่าเป็นเอฟเฟกต์สายฟ้านะครับ โคตรเท่อะเนี่ย ของชิ้นสุดท้ายก็เป็นปราณสายฟ้านะครับ แสดง โอเค ปราณสายฟ้าจะอยู่ที่มือเนี่ยเห็นไหมไหนดูท่านผู้ชมดูสายฟ้า สรุปแล้วนะครับ ก็ของแรกเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะ พวกไอเทมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเอ่อไอเทมที่เราใช้แลกกันบ้างนะครับ อ่า มีเศษกล้วยยักษ์นะครับ อันนี้น่าจะต้องไปหาแหละน่าต้องไปฟาร์มนะ เศษกล้วยยักษ์อันนี้สี่สิบนะ แล้วของ Battle Axe นะครับ ก็มีสามนะ แล้วก็ไข่ก็อดซิลล่านะครับสามร้อย อันสุดท้ายนี่อะไรชื่อคนบังอยู่ อ่ะ ขอมาดูใหม่อีกรอบนี่ อ๋อ กระดูกสัตว์โบราณนะครับ ก็ใช้ห้าสิบนะ แล้วก็เงินเขียวนะ อ่า นี่แบบสายฟรีนะ สายฟรีก็คือฟาร์มของแล้วก็มาแลกกับเงินเขียวได้นะครับ แต่สำหรับสายเติมน่าจะเป็นเนี่ยพวกเอฟเฟกต์สายฟ้าเนี่ยดูนะ นี่ไง ใช้ของประมาณนี้ครับ แล้วก็ใช้ cash อีกสามร้อยสี่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บพวกไอเทมในการอ่าเอามาแลกกันนะทุกคน วิธีการก็คือให้เราลองไปดูใน จี พี เอส ก็ได้นะครับ รายชื่อสถานที่นะ แล้วให้เลือกไปที่อีเวนต์นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปอันแรกเลยแล้วกันนะครับ ป้อนกล้วยคิงคองนะไป เดี๋ยวไปให้กล้วย <laughs> ให้กล้วยลิงกัน อุ้ยแต่มันต้องไปประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ ทำไมของมันไม่หายไปวะจากตัวเนี่ย <laughs> อ๋อนี่ไงหายละ ถ้าออกจากบริเวณมันก็จะหายไปเลยนะครับ ไปครับทุกคนสถานที่อยู่ด้านหน้านี้เลยนะ โอ้ยตรงนี้เป็นป่าเขียว เขียวขจีเลย โอ้แต่งมาเอาเออแหลกแหลกแหลก <laughs> ไป เดี๋ยวป้าป้อนกล้วยลิงกันทุกคน กด N ใช่ไหม ต้องนำกล้วยไปป้อนลิงให้ครบทุกตัว อ๋อ นี่ไงเราได้กล้วยมานะครับ นั่นไง คิงคอง เอาเอาเอาพี่ต่อยผมทำไมพี่ ครับไม่เป็นไรครับ ป้อนกล้วยคิงคองเรียบร้อยแล้วหนึ่งทับสี่หยิบกล้วยมาหยิบกล้วยมา ฟึบ เรียบร้อย โอเค แล้วก็ไป อ่า ลิงตัวที่สองอยู่ตรงนู้นนะ มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับทุกคน บางคนนี่ขี่รถมาเลยนะ เออ เจ็บพี่จะขี้เกียจอะไรขนาดนี้ <laughs> โอเค กล้วยกล้วย โอเค หยิบกล้วย ไป ฝั่งนู้นอีกสองตัวนะครับ หน้าตาไม่เป็นมิตรเลยอ่ะ ยิงไม่ ลิงไม่ยิ้มเลยอ่ะ มาครับ ไป รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ลิงอีกตัวอยู่ไหน ตัวอยู่ไกลมากเลย วิ่งไป โอเค นี่ไงเจอแล้วลิงอยู่สุดท้าย ปุ๊บ ให้ไปเลย มาดูกันนะครับว่าเราให้เสร็จจะได้อะไรมา เรียบร้อย เราได้เศษกล้วยยักษ์มานะครับ บวกหนึ่งนะ กระเป๋าก็น่าจะอยู่ในกด H นะครับ แล้วก็ไปที่กระเป๋าเก็บของนะครับ มันจะมีอีเวนต์อยู่ตรงนี้นะครับ กดตกลงเลยนะครับ นี่นะครับ ได้เศษกล้วยยักษ์มาแล้วนะครับ หนึ่งชิ้นนะ เดี๋ยวเราไปเอารถแล้วก็ไปที่จุดต่อไปกันเลย ซึ่งเดี๋ยวให้ดูจุดต่อไปก่อนนะครับ เราดู จี พี เอส เลยเนาะ เลือกเหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะไม่อธิบายหลายรอบ โอเค ฟูมฟักไข่ก็อดซิลล่า โอเค แหม ชื่อสถานที่นี่คือแบบเชฟสวยงามจัดทุกคน ดูแอนิเมชันดิทุกคนเขย่าไข่ปุ๊บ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 ไข่แตกออกมาแล้วก็กลายเป็นก็อดซิลล่ายิ้มแฉ่งนะครับ ฟันห่างมากเลย <laughs> ไปครับ ด้านหน้าเลยนะ โอ้โห ทำไมไข่มันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย แต่ละอันนี้น่าจะมีเจ้าของหมดเลยนะ อ่ะ โห เราจะเข้าไปยังไงเนี่ย มีคนแกล้งวะเนี่ย แบบมันเอาไข่ไว้ <laughs> บริเวณนี้หมดเลย โอเค อ่ะ กดปุ่ม N นะครับ เพื่อเก็บไข่ โอเค เก็บไข่มาแล้ว โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ของเราไปฟักไว้นะครับ ฟักตรงไหนดี หาไว้ที่รถดีกว่า อ่า ไว้ตรงนี้น่าจะดีครับ ฟึบ ก็กดปุ่ม N ป่ะ เรียบร้อย ฟักไข่เลย ฟักไข่ก็อดซิลล่า ชึบ อ่ะ ไข่หาย อ๋อ นี่ไงมาแล้ว <laughs> กำลังฟักอีกห้านาทีนะครับ ก็รอรอตรงนี้นะครับ ประมาณห้านาทีเนาะ เอาล่ะทุกคนจู่ๆไข่ก็หายอ่ะ <laughs> มันก็ขับมาครับตอนนี้เอ่อมันน่าจะฟักเสร็จแล้วนะมันบอกว่าให้เรากด N เพื่อเก็บได้แล้วนะเห็นไหมโอเคกด N เก็บเลยนะครับฟืบเรียบร้อยครับเก็บมาปุ๊บเราได้รับไข่ก็อดซิลล่าบวกสองนะครับโอเคเราได้มาสอง สองชิ้นเลยนะครับผมเช็คอีกรอบนะในกระเป๋านี่เลยนะครับได้มาสองชิ้นเอาละต่อไปเลยนะครับ ไปสถานที่ต่อไปเลยรายชื่อสถานที่ครับมาที่ขุดกระดูกสัตว์โบราณนะครับไปเลย Let's go ครับ เอาล่ะทุกคนมาถึงกันแล้วครับค่อนข้างจะมีอาการหน่วงนิดหน่อย <laughs> น่าจะเป็นทางเข้านะครับตรงนี้คุณไม่มีสิทธิ์ใช้งานหรือว่าทางนี้ อ๋อน่าจะตรงนู้นหรือเปล่า เออนี่ไงกระดูกสัตว์โบราณ กดปุ่ม N เพื่อขุดอ๋อมันน่าจะมีเวลาให้นะครับมันมีอยู่แค่สามสิบชิ้นนะครับตอนนี้มันเป็นศูนย์ทับสามสิบนะครับแต่ว่าคนมันโอ้โหมันออนเต็มเลยอะแล้วผมจะมีโอกาสได้ไหมเนี่ยดูดิ ตรงนี้ไม่ต่ำแต่สามสิบสี่สิบคนนะเนี่ยน่าคนเยอะมากน่าจะต้องมาแย่งกันแหละตรงนี้นะครับส่วนจุดอื่นนะครับก็น่าจะมีเหมือนกันนี่ไงนี่คือจุดอื่นนะครับมีอยู่หลายจุดนะกระจายอยู่ตามนี้เลยนะครับนี่เห็นปะนี่น่าจะมี มีไหม เนี่ยมีเหมือนกันนะครับแต่มันก็รอนะรอ cooldown นะครับทุกคน cooldown ครั้งหนึ่งก็มีทั้งหมดสามสิบชิ้นเลยนะครับใครที่จะมาฟาร์มตรงนี้ก็คือใครไวก็ใครเร็วใครได้อะนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอรอก่อนแล้วกันนะครับว่าตรงไหนได้เดี๋ยวก็ลองเก็บไปท่านผู้ชมดูแล้วกันนะไหนๆก็มาแล้วโอเคทุกคนเหมือนจะเกิดแล้วครับโอ้โหแล้วคนเยอะมาก ผมไม่ได้เลยวะกดยังไงให้ได้วะเนี่ยต่อไปน่าจะเป็นหลุมนี้หรือเปล่าเขาน่าจะแคมป์กันอยู่นะครับผมอยู่ด้านบนแล้วกัน โอเค อ่าเดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับโอเคเกิดแล้ว ทำไมเราเก็บไม่ได้เลยวะทุกคนผมกด N แล้วโอเคเก็บได้แล้วไม่มั่นใจว่ากดย้ำๆกดทีเดียวเนี่ยอะไรจะได้เยอะกว่านะบางคนบอกกดย้ำๆได้เยอะเดี๋ยวลองดูก่อนคือกดครั้งเดียวได้ได้อันเดียวนะผมว่าถ้ากดย้ำๆมันจะไม่ได้นะครับมันน่าจะเป็นพวกปั่นแหละที่บอกให้กดย้ำๆมากดย้ำๆอ่ะหลอดมันจะไม่ขึ้นนะครับอ่าอันนี้เตือนไว้นะเพราะเมื่อกี้ผมลองเทสดูแล้ว เนี่ยเห็นปะถ้ากดทีละอันมันได้นะครับ เราใจเย็นๆเนาะน่าจะได้นะทุกคนเหลือสามอันฟึบ ต่อไปเขาก็จะไปไล่ไปทีละจุดนะครับ นี่ๆมีคนเก็บอยู่ไม่น่าทันนะทุกคนนะ <laughs> มันเร็วโอเคก็โอ้ยโนโน เอาเป็นว่านะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับการหานะครับไอเทมนะเดี๋ยวจะเปิดกระเป๋าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับของที่เราได้มาก็จะเป็นประมาณนี้ครับเศษกล้วยไข่ก็อดซิลล่าแล้วก็กระดูกสัตว์โบราณนะครับส่วนอันนี้นะของ Battle Axe เนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือเราต้องเอาของไปแลกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่จุดแล้วกันนะครับอ่าเผื่อใครงงนะครับคลิปนี้จะอธิบายเอาไว้นะครับขอกลับไปที่เดิมก่อนนะเนี่ยสถานที่อีเวนต์ ลานกิจกรรมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปลานกิจกรรมก่อนโอเคมาถึงกันแล้วครับนี่นะครับเห็นไหมจุดแรกของ Battle Axe เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเห็นปะมันต้องใช้กระดูกสัตว์โบราณสิบชิ้นนะเนี่ยกระดูกสัตว์โบราณก็คือ นี่เดี๋ยวให้ดูในกระเป๋าก่อนนะครับ นี่ครับที่ผมได้มาสามอันนะเมื่อกี้นะครับที่เขารอกันอยู่อ่ะเออที่เขารอฟาร์มกันอ่ะนะครับต้องเก็บไม้ครบสิบนะครับถึงจะได้ของ Battle Axe หนึ่งอันนะเอาล่ะทุกคนก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับรายละเอียดต่างๆก็อธิบายไปในคลิปแล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะใครไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับโอเคก็วันนี้น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเนาะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม